สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ วันนี้นิดพามาชมนะคะ หลังจากที่เรานะคะ ตีป่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ย้ายแมคโครมาลงบ่อว่าจะวิ่งดินพรุ่งนี้นะคะ ถ้าฝนไม่ตกเราก็คิดว่าจะวิ่งดินพรุ่งนี้นะคะ ก็มารอติดตามชมนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ฝนจะตกไหมนะคะ มาลุ้นกันนะคะ วันนี้นี่ก็จะพารถไปลงบ่อนะคะ มาติดตามชมกันเลยนะคะ เพราะว่าหน้านี้หน้าฝนแล้วนะคะ ก็ไม่มีทางเข้านะคะ รถลากก็เข้าไม่ได้นะคะ ก็เลยจะให้แมคโครเดินนะคะ เดินตั้งแต่ปากทางเลยนะคะ ไปถึงบ่อนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นี่กำลังจะย้ายแมคโครไปลงบ่อนะคะ เพื่อเตรียมวิ่งดินพรุ่งนี้นะคะ ขออย่างเดียวอย่าให้ฝนตกนะคะพรุ่งนี้จะได้วิ่งดินกัน ก็จะลำบากหน่อยนะคะ เพราะว่าลุงๆน้าๆปลูกมันหมดแล้วนะคะ ค่ะต้องขออนุญาตด้วยนะคะ ถ้าโดนต้นมัน นี่ก็จะพยายามที่สุดนะคะไม่ให้โดนค่ะ คุณนานาปลูกมันเสร็จเรียบร้อยแล้วแถวนี้นะคะค่ะ ค่ะก็ค่ะ บริเวณทางไปบ่อนะคะ อันนี้จะเป็นสวนยางคุณน้าเนียงนะคะน้านิดเองนะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นสวนมันของคุณน้าเหมือนกันนะคะ ตรงนั้นก็เหมือนกันนะคะ สวยงามมากค่ะเดี๋ยวเราจะไปกันชมกันนะคะตรงนี้จะย้ายแมคโครไปถึงลงบ่อแล้วค่อยเดี๋ยวจะพาชมมันด้วยนะคะ ข้างทางนี่สวยมากเลยนะคะ เป็นดินใหม่นะคะค่ะเป็นดินใหม่ด้วยค่ะสุดยอดเลยนะคะ อันนี้จะเป็นที่ของคุณลุงถวันนะคะ สารวัตรกำนันบ้านสรศรีเองนะคะ บ้านนี้เองนะคะค่ะฝั่งนี้จะเป็นสวนปาล์มนะคะหูหญ้านะคะ ตัดไปให้วัวนะคะเนาะตอนที่นิดมาเลี้ยงวัวนิดก็มาเกี่ยวตรงนี้นะให้วัวนะคะค่ะจะเอารถไปลงบ่อแล้วนะคะ ดูชมบรรยากาศข้างทางนะคะมันนี่สวยมาก ดินใหม่ไงล็อกนี้ปลูกก่อนเพื่อนสวยค่ะ บรรยากาศยามเย็น โอ้พาชมบรรยากาศยามเย็นนะคะ ต้นยางเล็กโอ้โหสวยมากเลยนะคะ ต้นยาง สวยๆนะคะ บรรยากาศยามเย็น โอ้ต้นยางก็สวยมากเจ้าของดูแลดีมากเลย ไม่ธรรมดา ก็จะเคลียร์หน้าทางให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโพนนะคะตอไม้นะคะ แม่โคก็จะเคลียร์ให้ ก่อนว่าจะทำอะไรเนี่ย ค่ะ ระหว่างทางเรานะคะ เราก็เคลียร์วิ่ง ทางที่จะวิ่งดินก่อนนะคะ คุณลุงแมคโครกำลัง จะขุดโคลนแล้วเอาตอออกนะคะ ตอไม้ โอ้ลูกรังสวยมากเลย ค่ะนี่ก็ มาบอกให้คุณลุงนะคะโอ๊ย โอ้โฮโอ้โฮ เป็นไงบ้าง นี่ก็จะมาส่งนะคะมาส่งแมคโครถึงบ่อแล้วก็นี่ก็จะไปดูที่ลงดินนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะต่อสุดยอดแมคโครนะคะ ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะแครี่ ต่อไม้ออกเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูต้นยางคุณ นาอุทัยค่ะสุดยอดเลย ปลูกแค่ ปีเดียวเองนะคะเนี่ยสุดยอดนี่ก็จะได้ศึกษาไปนะคะ ตอนนี้เพิ่งลงดินนะคะก็จะค่อยศึกษาไปค่ะเดี๋ยวนี้มาส่งรถแมคโครถึงบ่อแล้วนี่ก็จะไปดูที่ลงดินแล้วนะคะค่ะ ไปก่อนดีกว่านะคะเดี๋ยวมันจะค่ำนะคะเนาะ นี่ก็มาดูที่ลงดินนะคะที่แรกนะคะหลังจากที่ไปส่งแมคโครแล้วนะคะก็ให้คุณนาอุทัยพาแมคโครไปลงบ่อนะคะ พาไปส่งนะคะที่หน้าบ่อแล้วก็ให้คุณน้าไป ส่งลงบ่อนะคะเพราะว่านี่จะข้ามมาดูนี่นะคะจุดแรกที่นี่จะลงพรุ่งนี้นะคะถ้าฝนไม่ตกนะคะก็จะเชื่อมถนนใหญ่นะคะ ค่ะไปเข้าไปใน บ้านนะคะของน้องเขานะคะ มารอติดตามชมนะคะพรุ่งนี้ถ้าฝนไม่ตกก็จะลงได้นะคะตรงนี้ที่แรกนะคะ ค่ะที่แรกนะคะนี่ก็มาดูหน้างาน วันนี้ยุ่งมากเลยนะคะช่วงเช้าก็ไปดูงานแล้วก็ไปทำงานกองทุนนะคะเผื่อจะได้กลับมา 5 โมงเย็นพอดีนะคะค่ะ ตรงนี้เป็นที่จุดแรกนะคะ ที่จะลงนะคะ เชื่อมต่อนะคะ โอ้ ไม่รู้จะพอหรือเปล่านะคะ20รถนะคะประมาณนี้ ค่ะ ก็ต้องมารอติดตามชมนะคะ เดี๋ยวนี้จะไปดูอีกที่หนึ่งนะคะไปดูอีกที่หนึ่ง ค่ะ ว่าจะ เป็นยังไงจะลงตรงไหนนะคะค่ะ มาเลยนะคะมาติดตามชมกันนิดเลยว่าค่ะจะพาไปลงที่ไหนบ้างนะคะไปดูที่ลงดินนะคะ ค่ะจุดที่2นะคะ ตรงนี้นะคะจะลงดินตรงนี้ จุดที่2นะคะ ค่ำพอดีนะคะ วันนี้นี่ก็ มากะมาดูแล้วว่าจะค่ำนะคะ มาดูที่ลงดินนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะไปดูใหม่นะคะ วันนี้นะคะก็มาได้สองที่นะคะ มาดูที่ลงดินหลังจากที่เอารถไปส่งที่หน้าบ่อแล้วนะคะ ก็มาดูนะคะ ที่ลงดินนะคะ ค่ะ พรุ่งนี้ถ้าฝนไม่ตกนะคะ ก็จะวิ่งดินได้นะคะ ค่ะ ค่ะ ถ้าฝนตกแรงนะคะเนาะ ก็ไม่รู้ฝนฟ้าอากาศนะคะ นี่ก็หวังว่าฝนจะไม่ตกนะคะ ขอสักหนึ่งวันนะคะ ค่ะ เพราะว่าจะเก็บงานนะคะ งานหน้างานที่สองสำหรับวันนี้นะคะ นี่มาดูไว้นะคะ ก็ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ ช่องนิตยา ชาแนล บ้านสอ สวัสดีค่ะ